สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านนะครับ ตลอดจนผู้ ท่อง YouTube ที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชม และติดตามและคอยให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับ แค่ชมก็ขอบคุณละถือว่าให้กำลังใจนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอ 2 รุ่น ใน 1 คลิปนะครับ ก็จะแปะไว้ฝากไว้สำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ผู้ที่กำลังค้นคว้าศึกษา ก็จะได้มีจุดสังเกตเพิ่มเติม ดังนั้นจุดที่ผมจะชี้วันนี้ถ้าไม่มีเหมือนผมวางนะครับ รุ่น สงครามเกาหลี นะหรือรุ่นพิเศษนะครับทอดผ้าป่าสามัคคีนะปี 18 นะครับหรือที่เรียกย่อสั้นๆนะที่ว่าสงครามเกาหลี นะผู้ที่สร้างคือท่านอดีต เป็นข้าราชการไปสงครามเกาหลีประมาณนั้นนะครับท่านได้มาสร้างเอาไว้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็รุ่นโด่งดังอีกรุ่นนะครับปลดหนี้ 40 บล็อกทองคำ นั้นจุดที่ผมจะสังเกต ให้ท่านได้สังเกตจะชี้จุดในท่านสังเกตนี้ถ้าไม่มีแบบผมวาง ก็เพื่อเอามาติงมาเตือนกัน แล้วก็เพื่อให้ ท่านได้จดจำหรือเป็นจุดสังเกตในลักษณะเกแท้เลยนะครับฟันธงได้อย่างชัดเจนแม่นยำเลย ก็จะฝากไว้ไปไวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอกลางแจ้งแหละวันนี้ก็จะประมาณนี้ ดังนั้นทุกคลิปทุกครั้งก็ต้องไม่ผ่านเลยไปก็คือในลักษณะของช่องพระแท้สบายใจทางติดต่อ Facebook แล้วก็ ID Line เลขที่บัญชีหรือเบอร์โทรศัพท์ตามนั้นเลขที่บัญชีเดียวเบอร์โทรศัพท์เดียวตามนั้นเลยนะครับ มีโทรศัพท์แปลกปลอมมาจะขายหรือเสนอพระนนนั่นนี่ให้ท่าน ไม่ใช่ผมต้องดูนะครับเลขที่บัญชีเดียวเท่านั้นหากมีการโอนเงินกันแล้วก็บัตรรับรองหรือใบรับประกันที่ออกบัตรให้ ออกรับรองพระให้นะครับแล้วก็ช่วงเวลาติดต่อ นะครับก็ตั้งแต่เพื่อได้รับความสะดวกกันเนาะก็ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับโดยประมาณ อาจจะ ก่อนหน้านั้นผมอาจจะเลิกก็ได้หรือเลยนั้นนิดหน่อยก็โอเคประมาณนั้นครับเดี๋ยวมาชมภาพครับ ครับนี่คือรุ่นสงครามเกาหลีปี 18 นะครับหรือรุ่นพิเศษที่เขียนไว้ตามเหรียญเลยนะครับ ปี 18 จะเขียนไว้ด้านหลังนะครับเนี่ย18 นะครับ ดังนั้นเหรียญนี้จะทึบนิดหนึ่งนะครับแต่เป็นเหรียญเดิมที่ ตาม กาลเวลาเลยแต่สภาพยังสวยนะครับสวยแบบ เท่าไหร่ล่ะ18ถ้า68ก็เท่าไหร่50 ปี นี่40 ปีกว่านะครับเหรียญนี้กลมๆนะผมคิดไว้นะผิดพลาดขออภัยนะครับ ดังนั้น จุดที่ผมจะสังเกตเก๊แท้ได้เลยวันนี้ก็เพื่อว่าไม่ต้องอธิบายอย่างอื่น ตั้งแต่คลิปปลดหนี้ 40 มาแล้วผมอธิบายเร็วๆแล้วก็เพื่อกระจายคลิปให้ได้มากที่สุดในลักษณะเหรียญแท้เป็นแบบนั้นถ้าท่านจดจำนะแต่วันนี้จะแนะนำให้เพิ่มเติมให้ลึกแล้วก็คือจุดไปต่อหรือพอแค่นี้ได้เลยก็คือว่าถ้าไปต่อก็คือต้องมีแบบผมที่จะอธิบายต่อไปนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ชมภาพเนาะครับเดี๋ยวผมสาธิตแบบนี้ก่อนเพราะว่ากลางแจ้งอาจจะไม่สว่างแล้วก็เดี๋ยวผมให้ชมภาพแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีภาพเนี่ยครับจุดสังเกตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย นะ รอยบากรอยบั้งหรือว่ารอยจุดหรือจุดสังเกตต้องเว้าแหว่งแบบนี้นะครับเนี่ยผมเอามือจี้ไว้อย่างนี้นะเว้าแหว่งแบบนี้นะครับนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับดูตรงนี้ให้ดีนะ เนี่ยครับต้องมีตรงนี้ทุกเหรียญนะครับต้องมีตรงนี้ทุกเหรียญนะครับ นะ นั้นพอมาดูไวๆปุ๊บเหรียญจะต้องเป็นแบบนี้ นะครับแหว่งแบบนี้นะครับเนี่ยครับให้ท่านได้เห็นนะนะครับแหว่งแบบนี้นะหูเจาะก็ประมาณนี้ไม่ปิ้นมากนะครับ นั้น เหรียญนี้สังเกตง่ายนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะจะประมาณนี้ นะครับ นั้นเดี๋ยวผมเทียบตัวตัดให้ดูอีกนิดหนึ่งนั้นต้องมีแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้นั้น ผิดไปจากนี้งด ครับ เหรียญเมื่อกี้นี่คือเหรียญกลางครับท่านดูนะ เดี๋ยวผมจับให้เสมอกันนั่นนะครับนะฮะต้องมีร่องมีเขี้ยวแบบนี้จะเหมือนกันเหรียญกลางนะครับเหรียญเมื่อกี้เหรียญไม่มีหูเหรียญไม่มีห่วงนะครับ เนี่ยต้องมีบักมีย่องเนี่ยนี่ต้องเป็นร่องเดียวกันนะครับร่องเดียวกันแบบนี้เลย ต้องมีรอยเขาเรียกว่า ตัวปั๊มตัดนะครับจะตัดออกไปแบบนี้กินเนื้อแบบนี้เหลือเนื้อไว้แบบนี้ประมาณนี้นะครับเหลือเนื้อไว้แบบนี้ประมาณนี้ นั่นต้องมีหยักมีร่องมีเขี้ยวประมาณนี้เลยนะครับแบบนี้เลยถึงจะเล่นได้นะครับไม่งั้นท่านวางนะครับเดี๋ยวกลับไปดูอีกด้านนะครับมาดูอีกด้านหนึ่ง ท่านจะได้ช้าๆแล้วก็ท่านจะได้ ถ่ายรูปไว้ได้นะครับ เพื่อจะได้หยุดภาพและถ่ายรูปใส่กระเป๋าไว้ได้หรือ เมมในโทรศัพท์ได้และจดจำเดินท่องสนามสู้กับเขานะครับสู้กับเซียนได้นะครับ นั้นท่านสู้กับเซียนได้สู้กับ คนขายได้นั้นท่านก็จะไม่พลาดโอกาสในลักษณะ จ่ายสตางค์แท้ได้พระเก๊กลับบ้านนั้นท่านดูคลิปนี้แล้วท่านจะไม่พลาดโอกาสนี้นะครับ ก็นี่คือในลักษณะสงครามเกาหลีปี 18 จะประมาณนี้ดังนั้นเส้นสายลวดลายต่างๆผมไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่า เขาถอดได้หมดนะครับนะเหรียญในลักษณะเหรียญหน้าหลังหรือว่าลักษณะขอบเหรียญต่างๆนะในลักษณะ เส้นสายลวดลายอย่างเส้นลำคออะไรพวกนี้นะครับจะมีเส้นดึงใกล้ๆจะมีเส้นสายลวดลายยันเนี่ยเส้นข้างหลังเนี่ยมีหมดนะครับเนี่ยดึงใกล้ๆจะมีหมดเห็นหมดนะครับเนี่ย นะครับเส้นเนี่ย เส้นดูสักนิดก็ได้ครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเนื้อ มีเส้นอย่างนี้ ยันตรงนี้จะมีหางมีเสี้ยนแล้วตรงนี้ปลายนี้จะมีแตกแล้วก็ขอบนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมหูเหรียญหูเหรียญถ้าไม่ปิ้นมากนะครับหูเหรียญจะถูกบากไว้ตรงนี้นิดหนึ่ง เกิดจากตัวปั๊มตัดนะครับหรือตัวตัดนะครับ แล้วก็ร่องหรือที่หลายท่านเรียกชอบเรียกตะไบนะครับแต่จริงๆมันเกิดจากบล็อกไม่ใช่ตะไบนะครับ เป็นรูปร่างคล้ายตะไบแต่ที่เดิมหมดเหมือนกันทุกเหรียญต้องเหรียญอย่างนี้เหมือนกันทุกเหรียญ ไอ้ตรงนี้คือเก๊เขาทำไม่ได้ครับเก๊ทำไม่ได้นี่จบ ดูตรงนี้ใช่แล้วจบเนี่ยตรงนี้เก๊ทำไม่ได้ครับมีทุกเหรียญนะครับ เมื่อกี้ลืมให้ชมนะครับจะมีทุกเหรียญ นะครับมีทุกเหรียญในลักษณะ ของแท้มีทุกเหรียญนะครับให้ดูอย่างนี้นะครับในลักษณะพระ ไม่มีโค้ด พระไม่มีโค้ดต้องเอาตรงนี้มาช่วยแทนโค้ดเพราะจะต้องอาศัยตรงนี้ที่เหมือนกันแล้วจะดีกว่าโค้ดเพราะว่า ดีกว่าตรงไหนครับเพราะว่าโค้ดบางทีตอกลึกตอกตื้นตอกหนาแต่ไอ้ตรงนี้จะเหมือนกันหมดทุกเหรียญทุกเนื้อ ทุกอะไร ทุกพิมพ์ไอ้ทุกแบบ เนื้อนวะก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าไปแยกเนื้อเองของผมนี่ก็จะเล่นในลักษณะเรียกรวมหรือคิดราคาเดียวกับแบบนวะรวดเดียวเนี่ยครับในลักษณะหูเหรียญจะเป็นมัน อันนั้นตัว ที่เรียกว่าคล้ายตะไบเนี่ยต้องเรียกว่าคล้ายตะรอยตะไบแต่จริงเกิดจากบล็อกนี่ครับเป็นอมตะเนี่ยปี18ก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้นะครับหูเหรียญประมาณนี้นะครับหันหน้ามาอยู่ขวามือเรา นะครับอยู่ซ้ายมือหลวงพ่อ นะครับบากหูเหรียญ พลิกด้านนี้มาก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้เป็นแบบนี้ทุกเหรียญจะต้องเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้คือเก๊ทำไม่ได้จบนะไม่เหมือน ผมเห็น ส่งกันมาเหมือนหมดนะครับทำเหมือนแต่ว่า จังว่าตำแหน่ง รอยตะไบพวกนี้ไม่เหมือน <laughs> ประมาณนั้นประมาณครับ ก็นี่อีกรุ่นหนึ่งครับปลดหนี้ปี 40 บล็อกทองคำบล็อกท็อปก็กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแพร่ระบาดอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ท่านจะทำแบบไหนนะครับเนี่ย ถ้าทำรม ลงยามาแบบนี้นะครับ ลงยาแบบนี้ท่านจะดูแบบไหนนะครับวันนี้ผมได้ถ่ายรูปเพื่อจะสาธิตให้ท่านชมว่า ควรจะดูแบบที่ผมอธิบายให้ดูนะครับถ้าไม่มีแบบนี้วางนะไม่ใช่นั้นตัวตัดประมาณนี้นะครับตัวตัดประมาณนี้นั้นตัวตัดไม่ต้องดูแต่เป็นบล็อกทองคำก็คือว่าตัวตัดเพราะอะไร ผมได้อธิบายไว้ในคลิปของ ชมสักนิดก็ได้ครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับตัวตัดนะครับประมาณนี้ นะครับตัวตัดจะประมาณนี้นะครับ จะมีร่องกลางโตหน่อยนะครับจะประมาณนี้ดังนั้น อันนี้ก็คือเป็นกระไหล่ทองหรือเขาเรียกที่ลงยานะครับจะมีตุ่มมีเม็ดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ด้านหลังจะมีรอยเล็บจิกที่หูเหรียญที่ห่วงเหรียญนะครับเนี่ย ที่ห่วงเหรียญแต่ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นก็คือว่าที่เก๊ไม่ได้ทำหรือตำราไม่มี หรือเก๊ทำไม่ได้ในตำราไม่ได้เขียนเอาไว้หรือในหนังสือไม่ได้เขียนไว้เป็นจุดที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้ครับ เอาครับถ้ามาดูนะครับผมอธิบายอย่างนี้นะตามนี้เอาภาพเลยอธิบายเพราะว่าภาพนั้นจะไม่นิ่งเนี่ยผมเอาภาพจาก iPad นี่ครับ เนี่ยบล็อกทองคำนี่กระไหลทองหรือว่าลงยาเดิมนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่ด้านหางนะครับด้านหางนะครับขาด้านหางนะครับนึกภาพตามผมนะด้านหางนะครับนี่ด้านเดียวกันนะคนละเหรียญนะครับ นะผมให้ท่านดูและอธิบายท่านแบบนี้นั้นถ้าไม่มีแบบนี้ท่านวางนะครับต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่ขาหลังนะครับขาหลังของพญาเต่าเรือนนะครับขาหลังนะครับหางเหมือนกันนะตำแหน่งเดียวกันนะผมถ่ายดูเลข5นะดูช่องเลข5นะครับ แล้วนี่ดูตัวคว่ำถ้าเป็นเหรียญเปลือยเปล่าเราจะดูตรงนี้ครับเนี่ยดูตรงกอไก่เห็นไหมตรงที่ไม้ชี้นะครับดูตรงกอไก่กับสระโอ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ท่านดูไม่ได้ครับกอไก่สระโอเรามองไม่เห็นเห็นไหม มองไม่เห็นเราจำเป็นต้องไปดูเลข5แบบนี้ครับเนี่ยเลข5แบบนี้นะครับที่ผมอธิบายเนี่ยครับเลข5เลข5แล้วขอบเหรียญจะประมาณนี้นะถ้าไปดูเลข5นี่ฝั่งเดียวกันนะลักษณะเหมือนกันนะลักษณะเหมือนกันนะ5นี้เหมือนกันตำแหน่งเดียวกันที่ผมถ่ายรูปเอาไว้ถึงได้อธิบายว่าง่ายกว่า เนี่ยครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมแหงนกล้องนิดหนึ่งประมาณนี้ครับเนี่ยเลข5ท่านดูช่องเลข5เป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญทุกสภาพแบบนะครับแล้ว ไม่มีสึกไม่มีบุบสลายหายไปไหนนะครับลักษณะตำแหน่งเลข5เดี๋ยวผมกลับมาอีกนิดหนึ่งนะครับแบบนี้ข้างในเลข5แบบนี้ จะไม่สึกหรอ แม้การใช้งานผ่านไปหลายปีก็ตามเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งถูกคุ้มกันอยู่พอดีนะครับดังนั้นขอบนี่จะปลิ้นอยู่ ถ้าสภาพนี่สภาพดีไงเหรียญสภาพดีจะเห็นขอบนี้อยู่นะครับก็จะดูง่ายขึ้นแต่สภาพเหรียญเลี่ยนล้นมาแล้วเนี่ยนะครับจะดูยากนะครับดูตามไปนะครับ เห็นไหม นี่ขาหนึ่งนะครับนี่ขาหนึ่งนะครับอันนี้ขาด้านบนนะครับ นะต้องดูเลข5นะครับนี่ด้านบนเนี่ยตอนนี้หูเหรียญนะครับเลยไปในทีมปลายมาชี้เนี่ยเหมือนกันนะสองเหรียญเนี่ยนะครับนี่ขาด้านบนนะครับจะเป็นแบบนี้นะอีกด้านหนึ่งนะครับขาด้านบนนะครับ ขวามือเรา แล้วก็ซ้ายของพญาเต่าเรือนถ้าคว่ำพญาเต่าเรือนจะเป็น ด้านซ้ายนี่ลักษณะเป็นกระแสเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ขาเดียวกันแต่อันนี้ที่ผมให้ดูคือด้านข้างด้านข้างที่ผมอธิบายในคลิป แรกๆเลยคลิปแรกไม่ใช่แรกๆครับคลิปแรกตะกุกตะกักไม่หน่อยนะครับอธิบายใช้เวลาซะเยอะแยะเลยก็เนื่องจากว่าต้องการให้เข้าใจก็เนี่ยในตำราไม่มีที่ผมเรียนไปในตำราไม่มีแต่ว่าสิ่งที่ผมจะอธิบายคือนอกตำราไม่มีในตำราไม่มีคนอื่นได้อธิบายเอาไว้ก็เลยดังนั้นเก๊ตรงนี้เขาทำไม่ได้ นะครับอันนี้เก๊ตรงนี้ทำไม่ได้ทำได้ไม่เหมือนนะครับเอาถ้าไปดูเหรียญอีกเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเห็นความดุดันนิดนึงเนื่องจากไอ้นี่ก็จะมีกระแสทองคำกระแสทองช่วยนะครับช่วยให้เกิดความเด่นชัดมากขึ้นเห็นไหม จะเป็นร่องแบบนี้เหมือนกันนะครับเอาเลยไปอีกภาพหนึ่งเลยไปภาพอันนี้หลังเหรียญใช่ไหมเลยไปนะหูเหรียญนะครับนี่เลข5นี่ครับถ้าเป็นเหรียญเปลือยเปล่าท่านส่องตรงนี้เดี๋ยวจบเลยซึ่งเก๊ทำไม่ได้นะครับเก๊ทำไม่ได้ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้อธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผม จะเติมอีกนิดหนึ่งนะครับในลักษณะนี้ครับถอยหลังกลับไปดูนะ ครับเหมือนกันนะ นี่คว่ำแล้วเหมือนกันนะครับแต่จะคว่ำเหมือนกันคว่ำเหมือนกันถ้าเหรียญเปลือยเปล่าเราดูตรงนี้แม่สระโอตรงนี้ถ้าเหรียญเปลือยนะดูได้ชมเล่นๆได้นะครับกอไก่จะมีขีดแบบนี้ แล้วหลังเหรียญก็จะมี แบบที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยหูเหรียญจะเป็นนี่ข้างหางนะครับด้านล่างนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ไม่มีแบบนี้วางนะครับประมาณนี้ ครับ ไอเล็บจิกตรงนี้นะครับ เก๊ทำได้สบายๆอยู่แล้วครับตรงนี้ถ้าท่านไปสนใจไอ้ตรงเล็บจิกนี่ผมไม่ได้แนะนำแต่สภาพมีรอยเล็บจิกจริงนะครับแต่ผืนผิวเหรียญลักษณะจะต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะครับเห็นไหมแล้วขอบนี้จะมีเยินปริ้นนะครับแล้วก็เลข5ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ นะอันนี้เลข5ที่อยู่ข้างนี้แล้วก็ล่องทิวแถวเนี่ยที่ผมอธิบายนะครับนี่คือตรงนี้ที่เก๊ทำไม่ได้ ซึ่งมันจะมีรอยเขี้ยวคมของตัวบดอัดหรือตัวปั๊มอัดนะครับลงมาเป็นกระแสเหรียญซึ่งเป็นความ ตึงเครียดของเหรียญที่ปริ้นออกมาเป็นเสี้ยนเป็นริ้วเป็น ร่องให้เห็นชัดคมกริบเลย ซึ่ง ก็จะอยู่นานเท่านานนะครับ นอกจากสภาพเหรียญนี่จะเรียบลึกไปจะถึงกินเนื้อพวกนี้หายไปถึงจะมองไม่เห็น แต่สภาพเหรียญถ้าไม่ถูกใช้งานหนักเกินไปเนี่ยจะมองเห็นทันทีนะครับ ง่ายๆเลย ดังนั้น ถ้าไม่มีสภาพเหมือนที่ผมอธิบายด้านหลังนะครับถ้าด้านหน้าเนี่ยก็บางท่านบางคนบอกโค้ดก็อธิบายยาก หูเหรียญก็อธิบายยากนะครับ แต่ถ้าท่านจดจำแบบนี้ได้นะครับ ท่านแม่นหน้าแล้วเนี่ยไม่เป็นไร แต่ผมเล่าให้ฟังในกรณีที่นักสะสมรุ่นใหม่ๆเลย ไม่รู้จะศึกษาหน้าก็เหมือนกัน ดูเหรียญไหนก็เหมือนกัน เอ๊ะผมบอกเก๊ ผมบอกเก๊ไปเขาบอกแท้นะครับ เพราะว่ามีคนแท้ก็ผมบอกเก๊แล้วคุณว่าแท้คุณก็ต้องกลับไปถามเจ้าของเขาแท้แบบไหน แล้วคุณขายใครได้ไหมล่ะ อย่างนี้ผมไม่ซื้อ ผมก็อธิบายแบบนั้นนะครับ ก็จะแบบเนี้ยถ้าเหรียญแท้แล้วถ้าผมบอกแท้เนี่ยผมซื้อ แต่ถ้าผมบอกไม่แท้ผมไม่ซื้อแน่นอน ท่านแบ่งผมไม่ได้ก็อธิบายกันไปแบบนั้นนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ครับก็พอฝากไว้ประมาณนี้เนาะก็เป็นห่วงกันสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือผู้ที่กำลังศึกษาค้นคว้าใหม่ๆนะครับแต่สำหรับท่านที่เป็นครูบาอาจารย์หรือนักสะสมเก่าๆแล้ว หรือมีเหรียญหมุนเวียนเปลี่ยนมือบ่อยๆ หรือชำนาญแล้วเนี่ยก็ขออภัยกัน ถ้าเผื่อแวะเวียนเข้ามาดูก็อย่าถือว่าซ้ำซากเราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์นะครับของนักสะสมรุ่นใหม่ๆแบ่งปันกันเท่านั้นเอง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ครับ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ